สวัสดีครับ ใครเข้ามาแล้วนะฮะตอนนี้วันนี้ครูจะแชร์เกี่ยวกับเทคนิคการเขียนเรซูเม่อย่างไรให้ได้งาน แล้วครูก็จะแจก template ที่เอาไปใช้ในการเขียนเรซูเม่ได้เลยท้ายคลิปนะฮะซึ่งตลอดทั้งคลิปเนี่ยมันก็จะเป็นสไลด์ที่เป็นภาษาอังกฤษ เพราะฉะนั้นเต็มตัว template ของครูที่ครูจะแจกไปเนี่ยก็จะเป็น template ภาษาอังกฤษเหมือนกันฮะที่สามารถเอาไปใช้ในการหางานได้เลยนะครับก็เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเนาะรอคนเข้ามาก่อนนะครับแล้วก็รบกวนถ้าเกิดสมมติว่าใครที่มี เด็กๆมีนักศึกษาหรือว่ามีคนที่กำลังหางานอยู่นะฮะแล้วเขากำลังประสบปัญหากับการเขียนเรซูเม่เนี่ยวันนี้เดี๋ยวครูนะฮะครูเนี่ยเป็นคนที่บรรยายเกี่ยวกับเรื่องการสอนเรซูเม่อย่างไรให้ได้งานนะครับก็เดี๋ยวจะเอามาเล่าให้ฟังว่า ยุคนี้มันจะต้องเขียนเรซูเม่ง่ายๆแบบไหนแต่ว่าได้ผลแล้วก็เตรียมตัวแบบไหนอะไรเงี้ยฮะนะก็ค่อนข้าง ครูคิดว่าน่าจะได้ ความรู้ไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะฮะแต่ว่าอยู่ให้ครบท้ายคลิปเนาะเพราะเดี๋ยวครูจะแจก template การเขียนฟรีด้วย อย่างที่บอกกันนะครับว่าถ้าสมมติว่าใครเห็นว่าเป็นประโยชน์เนี่ยก็สามารถที่จะแชร์ได้เลยนะฮะนะแชร์ได้เลยแล้วก็ครูอยากจะให้โพสต์เนี่ยเป็นประโยชน์กับคนอื่นๆที่เข้ามาเนาะใครที่กำลังหางานอยู่หรือใครที่กำลังอะไรอย่างเงี้ยฮะ นะกำลังแบบประสบปัญหาว่าเขียนเรซูเม่อย่างไรดีนะกำลังงงอยู่เลยอยากได้งานทำยังไงดีนะครับ ก็เดี๋ยวมาฟังนะครับคร่าวๆเนาะ ครูก็จะอย่างที่บอกคือเวลาครูพูดเนี่ยก็จะเป็นคนที่ ค่อนข้าง ค่อนข้างเกรงใจคนฟังนิดนึงนะฮะเพราะว่ารู้ว่าคนฟังเนี่ยจะต้องมีเวลามีธุระอะไรเงี้ยนะฮะก็รบกวนนะฮะถ้าสมมุติว่าใครที่เข้ามาแล้วนะครับนะใครที่เข้ามาแล้วเนี่ยรบกวนช่วยแชร์ให้ครูนิดนึงนะครับก็จะขอบพระคุณมากๆเลยฮะนะเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะในการเขียนเรซูเม่ว่ามันมีวิธีการอย่างไรง่ายๆแล้วก็เดี๋ยวครูก็จะแจกแบบฟอร์มตัวเรซูเม่แบบนี้นะฮะหน้าตาประมาณนี้อย่างนี้เลยนะที่จะให้ไปดูกันนะฮะทุกคนก็จะได้แบบฟอร์มตัวนี้ไปเลยถ้าเกิดสมมติว่าอยู่กับครูจนจบจนครบนะครับอ่ะ มายังฮะนะก็รบกวนช่วยแชร์ออกไปนิดนึงนะครับเราจะได้รู้ว่า มันไปถึงคนที่เขาต้องการจริงๆนะฮะเพราะว่าครูเนี่ยทำโพสต์นี้ขึ้นมาเนี่ยครูตั้งใจว่าอยากจะให้คนที่ไม่รู้นะนักศึกษาที่กำลังจบใหม่หรือว่าคนที่กำลังหางานแล้วก็ไม่รู้ว่าเขาจะต้องหางานยังไงเขาประสบปัญหาอยู่ว่าเขาจะเขียนเรซูเม่ยังไงดีนะแล้วก็ตอนนี้เขาต้องเตรียมตัวอย่างไรนะครับก็อยากจะให้เป็นประโยชน์กับคนตรงนั้นจริงๆเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมติว่าใครที่คิดว่าเป็นประโยชน์นะฮะก็รบกวนช่วยแชร์ออกไปนิดนึงนะครับแล้วเดี๋ยวครูก็จะเริ่มและในอีกเวลาอีกไม่เกิน5นาทีตรงนี้นะฮะแล้วตอนท้ายคลิปเนี่ยคนที่อยู่กับครูจนจบเนี่ยครูจะมีการแจก template การเขียนเรซูเม่ออนไลน์ให้ด้วยนะฮะ นะก็อยู่ด้วยกันจนจบครับไม่น่าเกิน 20-30 นาที นะครับ เข้ามาดูเนาะอ่ะทีนี้เดี๋ยวครูจะเริ่มเลยแล้วกันนะฮะเริ่มเลยเนาะแล้วก็จะมีการแจกด้วยอย่างที่ทุกคนรู้กันอยู่แล้วอะว่าการเขียนเรซูเม่ณปัจจุบันเนี่ยนะมันเป็นอะไรที่จริงๆเขียนไม่ยากแต่ว่าถ้าจะให้ถูกใจ HR จริงๆแล้วยิ่งยุคปัจจุบันเนี่ยนะเวลาที่เราจะไปหางานอะครูอยากจะเริ่มนิดนึงว่าณตอนเนี้ยเวลาที่เราจะไปหางานจริงๆอะคุณตอบตัวเองได้หรือยังว่าณปัจจุบันตลาดแรงงานเนี่ยมันเปลี่ยนไปมันค่อนข้างเปลี่ยนมากๆเลยฮะแล้วก็เดี๋ยวหลังจากเหตุการณ์เนี้ย มุมมองทางงานน่ะมันก็จะเปลี่ยนไปอีกเพราะว่าเรื่องของโคโรนาไวรัสที่มันเปลี่ยนไปใช่ไหมฮะมันทำให้ผลกระทบต่างๆเนี่ยแล้วก็ทำให้มิติการมองของคนเนี่ยมันเปลี่ยนไปด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยงานอะไรก็ตามที่เขามองว่ามันเป็นงานที่มั่นคงเนี่ยอีกสักพักหนึ่งเขาก็จะมองว่ามันไม่มั่นคงอีกต่อไปแล้วเนาะแล้วงานอะไรก็ตามที่เขามองว่ามันเป็นงานที่ไม่มั่นคงเนี่ยมันก็จะถูกมาแทนที่มากขึ้นเพราะเขามองว่างานที่มั่นคงมันก็ดูหายไปอะไรอย่างเงี้ยนะอย่างล่าสุดเนี่ยครูก็ได้คุยกับผู้ปกครองหลายๆท่านนะฮะเขาก็มีมุมมองต่องานและแล้วก็มีมุมมองต่อลูกนะที่จะไปเข้าเนี่ยเปลี่ยนไปอย่างฉับพลันเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้มันเป็นช่วงที่ปรับตัวสำหรับนักเรียนที่กำลังเรียนอยู่เนี่ยครูว่าค่อนข้างดีนิดนึงเพราะว่าเขาเนี่ยมีเวลาในการเตรียมตัวค่อนข้างเยอะนะแล้วก็บางคนเนี่ยยังไม่ได้เลือกคณะที่จะเรียนแต่ว่าคนที่ค่อนข้างลำบากก็คือตอนนี้คือที่ครูแบบรู้สึกว่าสงสารจับจิตจับใจมากๆเลยก็คือนะนอกจากคนทำงานแล้วนะก็คือคนที่เพิ่งจบปี4มาเพราะว่าคนที่เพิ่งจบปี4มาณตอนนี้ เขากำลังงงอยู่เลยอะว่านะเขาจบแล้วเหรออะไรเงี้ยบางคนก็คือเหมือนว่าเพิ่งผ่านพ้นการทำโปรเจกต์จบการทำ thesis จบมาใหม่ๆ แล้วก็รู้สึกว่ายังไม่ได้ปัจฉิมเลย แล้วก็งงแล้วก็ปรากฏว่าก็จบแล้ว หรือบางคนก็กำลังจะจบ แต่ว่ามันเกิดปัญหาก็คือว่าเราไม่รู้ว่าเราจะไปทำยังไงต่อดี เพราะว่าจากสถานการณ์เศรษฐกิจที่ว่าแย่อยู่แล้ว มันก็ยิ่งแย่เข้าไปอีก แล้วก็ไม่รู้ว่าณตอนนี้มันจะไปหางานอย่างไร ครูก็เลยอยากจะบอกว่าณตอนนี้ฮะเด็กที่จบใหม่เนี่ยหรือว่าคนที่กำลังหางานอยู่อะมุมมองในการหางานเนี่ยมันจะต้องเปลี่ยนไป 2 อย่าง 1 ก็คือว่าครูอยากให้ทุกคนน่ะ รู้สึกว่าณตอนนี้เราอะ เป็นช่วงเวลาที่พลิกวิกฤตเป็นโอกาสเนาะสำหรับคนที่กำลังหางานอยู่นะฮะครูอยากจะให้ทุกคนแบบพลิกวิกฤตเป็นโอกาสนิดนึงซึ่งคำว่าพลิกวิกฤตเป็นโอกาสหมายความว่าณตอนนี้เราเพิ่งจบมาบางครั้งอ่ะบางคนน่ะที่เป็นเด็กจบใหม่หรือเป็นพนักงานทำงานนะฮะเขาก็อาจจะยังรู้สึกว่าเขายังไม่เก่งในทักษะด้านใดด้านหนึ่งพอทีนี้พอเขายังไม่เก่งในทักษะด้านใดด้านหนึ่งพอเนี่ยนะปกติแล้วเนี่ยเขาต้องเข้าสู่ตลาดแรงงานเลยถูกไหมฮะแล้วเขาก็จะต้องไปพัฒนาตัวเองให้ทันกับตลาดแรงงานซึ่งถ้าสมมติว่าเป็นองค์กรที่เป็นองค์กรที่เป็นค่อนข้างเป็นองค์กรฝรั่งนิดนึงเนี่ยเขาก็จะให้ตัวเองเนี่ยไปพัฒนาตัวเองแต่ถ้าเกิดเป็นองค์กรที่ลักษณะที่เป็น Japanese firm เป็นญี่ปุ่นนิดนึงเนี่ยเขาก็จะให้คนเนี่ยพัฒนาไปพร้อมกับเขาพูดง่ายๆคือเรามีนโยบายในการจ้างงานตลอดชีวิตนะฮะแต่หลังจากเหตุการณ์เนี้ยทุกอย่างมันจะเปลี่ยนไปทีนี้ครูอยากจะให้พลิกวิกฤตเป็นโอกาสก็คือว่าครูอยากจะให้เปลี่ยนนิดนึงว่าตอนนี้ทุกคนมีจุดอ่อนอะไรใช่ไหมพอเรารู้ว่าเรามีจุดอ่อนอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะไปเติมเต็มจุดอ่อนตรงนั้นนะยกตัวอย่างเช่นบางคนอาจจะแบบไม่เก่งภาษาเลยณตอนนี้ที่เราอาจจะยังไม่มีงานนะเราอาจจะไปลองดูไหมว่าเราจะพัฒนาภาษาเนี่ยขึ้นไปได้อย่างไรให้มันดีขึ้น หรือบางคนเนี่ยนะฮะมี list ในการพัฒนาตัวเองเยอะแยะมากมายอยากจะดู online course อยากจะดูโน่นนี่นั่นนะครูก็อยากจะให้เอาตรงนี้ไปพัฒนาตัวเองนิดหนึ่งนะฮะนี่คืออย่างที่หนึ่งคือพลิกวิกฤตเป็นโอกาสอย่างที่สองฮะคือมุมมองในการหางานณตอนนี้ถ้าคุณจะเอางานณตอนนี้นะในช่วงนี้ค่อนข้างยากแต่ว่าครูอยากจะให้มองเปลี่ยนไปนิดนึงคือองค์กรทุกองค์กรเนี่ยเวลาที่เขารับคนเข้ามาเนี่ยเขาไม่ได้อยากได้ตาม job description ตาม JD ทั่วๆไปละเนาะ job description นั่นคือคำบรรยายลักษณะงานเวลาที่เขาเนี่ยโปรโมทหรือทำ ad ในการหางานเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเนี่ยนะตอนนี้นะมีอยากได้คนแบบนี้แบบนี้ทีนี้สิ่งที่เราต้องเปลี่ยนไปนิดนึงในมุมมองของคนหางานหรือนักศึกษาหางานหรือพนักงานที่ต้องการจะหางานเนี่ยก็คือว่าครูอยากจะให้คิดเกินไปนิดนึงฮะเกินกว่าสิ่งที่เขาต้องการนิดหนึ่งสมมุติว่าบริษัทต้องการคนที่เคยทำแบบนี้ A B C เราอาจจะต่อยอดไปเป็น A B C D เลยก็ได้นะก็คือเตรียมตัวเองให้มันเก่งขึ้น ทีนี้ครูอยากจะให้ถามตัวเองนิดนึงนะฮะนะคนสำหรับคนที่ต้องการจะไปหางานนะณตอนนี้ที่กำลังแบบ stuck in the middle อยู่ไม่รู้ว่าจะไปทางไหนดีอะนะครูก็อยากจะให้ถามตัวเองนิดนึงว่านะข้อแรกเลยก็คือครูอยากจะให้ถามตัวเองว่าตัวเองมี passion ในชีวิตอะไร เนาะเพราะถึงแม้ว่ามันจะตอบตัวเองไม่ได้ แต่ว่ามันก็สามารถเอาไปตอบองค์กรต่างๆ ได้ ซึ่งครูเชื่อว่าตอนนี้นะทุกคนกำลังลำบากลำบากมากๆเลยอะนะแล้วบางคนก็ลำบากถึงขนาดที่ว่าไม่มีเวลาที่จะมานั่งคิดอะไรแบบนี้เลย แต่ว่าครูก็อยากจะให้มองว่าเออถ้าเรามีเวลาเนี่ยนะเราอาจจะมองตรงนี้นิดนึงก็ได้ฮะว่าเออเราจะทำยังไงดีให้ตัว passion ตรงเนี้ยนะเรารู้ว่า passion ตรงเนี้ยเราอยากทำอะไรนะครับแล้วก็นะอยากจะให้ถามตัวเองนิดนึงว่าตัวเองมี outstanding qualities อะไรนะฮะ outstanding เนี่ยมันแปลว่าโดดเด่นถูกไหมฮะ qualities เนี่ยก็คือคุณสมบัติที่เรามีอะไรเงี้ยนะคุณสมบัติอะไรที่เราโดดเด่นนะแล้วก็ถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยนะไปสมัครงานเนี่ยคิดว่าอะไรที่ทำให้เราเนี่ยถูกจ้างงานถูกไหมฮะนะทีนี้ skill ที่2เนี่ยที่ครูอยากจะให้มีมาก ๆ เลยคือ leadership skill นะฮะ leadership skill เนี่ยก็คือเป็น skill ของความเป็นมีความภาวะผู้นำไม่ว่าเขาคนนั้นจะเคยทำงานหรือไม่เคยทำมาก่อนก็ตามนะเราควรต้องมี leadership skill ที่เข้มแข็งแล้วก็แข็งแรงเพื่อที่ว่าจะได้หางานได้ค่อนข้างง่ายนะฮะแล้วก็สิ่งที่ต้องมีก็คือว่า teamwork แบบรุนแรงมาก ๆ เลยนะเป็น characteristic ที่นะทำให้ทีมเนี่ย successful ได้นะคุณต้องคิดแล้วแหละ คิดมากขึ้นแล้วแหละว่าคุณจะทำยังไงให้ทีมเนี่ย successful นะมี characteristic ที่ดีขึ้นใช่ไหมฮะแล้วก็นะ คุณมี education คือการศึกษาเนี่ยประมาณไหน แล้วคุณมีประสบการณ์ประมาณไหนที่มันล้ำที่มันเหนือไปกว่าคนอื่นใช่ป่ะ ตรงนี้มันเป็นจุดขายที่ครูอยากจะให้ทุกๆคนนะเตรียมเอาไว้แล้วไปขายคนอื่น คือถ้าเกิดคุณนะขายเหมือนเหมือนกับคนอื่นนะมันก็จะแบบเหมือนเหมือนกับคนอื่นทั่วๆไปไงแต่ว่าถ้าเกิดคุณขายแบบขายให้มันมากกว่าคนอื่นนิดนึง ขายให้มันเหนือกว่าคนอื่นนิดนึงใช่ไหมนะเรามีประสบการณ์อะไรเราใส่ลงไปนิดนึงนะหรือว่าเรามีอะไรเราลองนึกดูฮะนะเพราะว่าตรงนี้มันคือทั้งหมดที่เราจะเอาไปใส่ในตัว resume เนาะแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะปัจจุบันเนี่ยที่ครูคิดว่านะเราต้องสร้างขึ้นมาแล้วก็คือตัว creativity ก็คือความคิดสร้างสรรค์ นะความคิดสร้างสรรค์เนี่ยนะฮะครูอยากจะให้ทุกๆคนเนี่ยแทรกเข้าไปในทุกๆเนื้องานเลย ในทุกๆเนื้องานควรจะต้องมีความคิดสร้างสรรค์อยู่นะฮะแล้วก็ครูคิดว่าความคิดสร้างสรรค์มันไม่ใช่สิ่งที่แบบว่าโอ้โหเราจะต้องเป็นเหมือนแบบนะอะไรดีล่ะนะโทมัสอัลวาเอดิสันที่ประดิษฐ์หลอดไฟได้อะไรอย่างเงี้ยนะแต่ความคิดสร้างสรรค์มันคือเหมือนมันเป็น muscle ฮะนะคือจริงๆแล้วเนี่ยทุกคนสามารถพัฒนา muscle ได้นะคนส่วนใหญ่เนี่ยคิดว่าตัวเองไม่มีความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็จะคิดว่าตัวเองทำไม่ได้นะจริงๆเนี่ยเขาบอกว่า creativity is like a muscle คือมันเหมือนกับกล้ามเนื้อที่เราสามารถที่จะพัฒนานิดนึงเนาะแล้วก็ไปต่อได้แบบนี้ฮะนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยความคิดสร้างสรรค์เป็นสิ่งที่องค์กรต้องการมากๆ แล้ว สิ่งที่เวลา HR จ้างงานจากคนเนี่ยเขามองหาจากเด็กจบใหม่เนี่ยนะฮะสองอย่างก็คือหนึ่งในนั้นนะคือความคิดสร้างสรรค์นะหนึ่งคือความคิดสร้างสรรค์ที่เขาอยากได้เนาะอ่ะทีนี้พอมีความคิดสร้างสรรค์แล้วเนาะครูอยากจะให้ทุกๆคนเนี่ยลองวาด career นะ career goals ของตัวเองดูว่าตัวเองเนี่ยจะมีเป้าหมายในการทำงานไปนานขนาดไหน และมีเป้าหมายอย่างไร รวมถึงเป้าหมายในการเก็บเงินเป้าหมายนู่นนี่นั่นด้วยใช่ป่ะนะเพราะปัจจุบันเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะต่อไปนะฮะ motivation ของเราล่ะแรงจูงใจของเราล่ะใช่ไหมและจุดแข็งจุดอ่อน ตรงนี้เป็นสิ่งที่เราต้องเตรียมก่อนในการเขียนเรซูเม่ถูกไหมฮะทีนี้พอมันมาถึงเรื่องของการเขียนเรซูเม่เนี่ยทุกคนจำไว้เลยว่าเวลาที่เราจะใส่เรซูเม่ลงไปเนี่ยเราจะต้องมีทั้งหมดเนี่ยเนื้อหาทั้งหมดเนี่ยนะในเรซูเม่เนี่ยประมาณ 5 อย่างฮะนะครูเขียนอย่างนี้เนาะอย่างที่ 1 อย่างที่ 2 อย่างที่3นะฮะอย่างที่4นะครับโอเคไหม 4 อย่างตรงนี้เนี่ยเราจะต้องใส่ลงไปในเรซูเม่เรซูเม่ก็คือเหมือนเป็นจดหมายแนะนำตัวในการหางานในการสมัครงานทั่ว ๆ ไปที่มันเป็นจดหมายหนึ่งหน้านะซึ่งเด็กจบใหม่นะควรจะมีประมาณสักหนึ่งหน้าถึง 2 หน้าไม่เกิน แต่ว่าคนที่ทำงานไปสักพักแล้วเนี่ยคุณจะมีสัก2หน้า 3 หน้าก็ไม่ได้ว่ากันเนาะเนื้อหาที่เราต้องใส่ลงไปในเรซูเม่เนี่ยฮะก็คือ 1 ก็คือเป็นตัวนะสำคัญที่สุดเลยคือเขาเรียกว่าเป็นตัว personal information หรือเป็นตัว contact information คือเป็นข้อมูลส่วนตัวของเรานะอาจจะเป็นพวก address ที่อยู่นะ telephone นี่คือเบอร์โทรศัพท์นะฮะนะแล้วก็เป็นพวก email address รูปถ่ายหรือว่าเป็นชื่อของเราเป็นอายุของเรานะอันนี้คือต้องใส่ลงไปก้อนแรกก่อนเลยนะในเรซูเม่นะฮะนะส่วนใครที่อยากจะได้ตัว template นะครับในการเขียนตรงนี้เนี่ยครูก็จะบอกว่าถ้าอยากได้ template เนี่ยสามารถที่จะคอมเมนต์นะตอนนี้นะใครอยากได้ template ในการเขียน ซึ่งหน้าตาในการเขียนจะเป็นแบบนี้ฮะนะ template แบบนี้ครูจะให้ไปเลยเป็นMicrosoft Word เลยให้ไปฟรีๆเลยฮะสำหรับคนที่คอมเมนต์มาว่าอยากได้แบบฟอร์มเรซูเม่หรือว่าอยากได้ template เรซูเม่นะฮะครูก็จะจัดส่งตัวนี้ไปให้สำหรับคนที่คอมเมนต์อย่างเดียวเท่านั้นนะครับนะคอมเมนต์ลงมาฮะแล้วเดี๋ยวครูเข้าไปอ่านเนาะหรือว่าอาจจะให้ทีมงานเข้าไปช่วยกันอ่านนะฮะแล้วก็อาจจะแจกไปอะไรอย่างเงี้ยนะฟรีเลยนะซึ่งนะอ่ะอย่างแรกคือเราจะต้องเขียนเป็นตัว personal contact หรือ personal information ก่อนเนาะซึ่งตัว personal information นะเราก็อาจจะใส่ลงมาตรงนี้ฮะเป็นชื่อเห็นไหมครับนะเป็นชื่อนะเป็นรูปของเราใช่ไหมนะเป็น address แล้วก็เบอร์ติดต่อที่มันชัดเจนนะฮะแล้วก็เป็นตัวที่เขาเรียกว่าเป็น email address เนาะที่มันดูเป็น formal นิดหนึ่งนะครับตรงนี้เราพลาดไม่ได้เลยเนาะแล้วก็เป็น date of birth ก็คือเป็นเรื่องของวันเกิดถูกไหมฮะ เราจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ จริง ๆ ข้อมูลที่เป็นวันเกิดเนาะมันก็ไม่ได้สำคัญขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าถ้าใส่ไปเขาก็จะรู้อายุของเรามากขึ้นถูกไหมทีนี้ข้อมูลส่วนที่2เนี่ยครูจะบอกว่าคนที่ทำเรซูเม่เนี่ยต้องห้ามใส่ต้องห้ามลืมเลยก็คือเป็นตัว education นะ education คือการศึกษาฮะหรือเป็นตัว qualification ต่างๆ ที่เราเคยไปศึกษามาก็ได้เนาะตรงเนี้ยให้เราเริ่มจากตัวที่เป็นปัจจุบันที่สุดเอาไว้ด้านบนนะฮะ เนาะปัจจุบันที่สุดเนี่ยเอาไว้ด้านบนนะครับเป็นตัวการศึกษานะแล้วก็ไล่ลงมาด้านล่างนะด้านบนคุณจะเป็นอะไรนะเป็น university เป็นมหาวิทยาลัยนะเป็นโรงเรียนมัธยมเป็น college นะวิทยาลัยอะไรก็ได้ แล้วก็ครูแนะนำว่าถ้าเขียนเป็นเรซูเม่ภาษาอังกฤษเนี่ยก็จะดีมากกว่าเนาะทีนี้ครูก็จะบอกว่าอย่างที่ 3 ก็คือเป็นตัว work history นะครับ work history เนี่ยก็คือเป็นตัวประสบการณ์ในการทำงานเนาะแล้วก็หรือภาษาอังกฤษอีกคำหนึ่งอาจจะใช้คำว่า experience ก็ได้นะฮะเป็นตัวประสบการณ์ทำงานนะซึ่งตรงนี้ใส่ลงไปแล้วก็อธิบายแบบ briefly นิดนึงว่าตัวเองมีหน้าที่ในการทำอะไรอาจจะใช้ bullet point เข้ามาช่วยก็ได้นะครับแล้วก็เข้าไปเขียนไล่จากปัจจุบันอยู่บนสุด แล้วก็ไล่ลงมาอดีตเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็ส่วนสุดท้ายส่วนที่4เนี่ยจะเป็นทักษะแล้วก็ความสนใจและกิจกรรมต่างๆ ที่เราเคยทำมา เลือกสิ่งที่น่าสนใจเนาะและทีเนี้ยภาษาอังกฤษอะนะมันก็จะต้องมีการใช้ action verb ในการขยายเนาะอย่างเช่น เราเคยไปทำอะไรมา เราเคยไปช่วยใช่ไหมฮะก็อาจจะบอกว่า assist นะหรือว่าเคยไปรับผิดชอบก็อาจจะเป็น responsible แล้วก็ไล่ลงมาแบบนี้นะฮะเนาะมันก็จะได้เป็นตัว template แบบนี้เห็นไหมฮะนะเนี่ยซ้ายมือตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของชื่อใช่ไหมฮะชื่อทั้งหมดเลยนะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวนะ objective มีก็ได้ฮะ objective ในการทำงานนะ education คือการศึกษานะแล้วก็เป็นตัว experience ก็คือเป็นประสบการณ์นะในการทำงานใช่ไหมฮะว่ามีอะไรบ้างนะไล่ไปเป็นพศเลยเห็นไหมฮะคศนะฮะถ้าเป็นภาษาอังกฤษนะไล่ไปเรื่อยๆจากปัจจุบันเนาะแล้วก็มาอดีต ตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะใส่รายละเอียด detail ลงไปได้นิดหนึ่งนะครับใส่ detail รายละเอียดลงไปได้นะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยเวลาที่ครูสอนอยู่ในคอร์สเนี่ยมันก็จะมีบอกอยู่แล้วว่าเราต้องใส่รายละเอียดอะไรลงไปนะครับนะไล่อย่างไรนู่นนี่นั่นเนาะแต่วันนี้ครูจะมาแบบ quick look ก็คือแบบเร็วๆ แล้วก็เอาไปใช้ได้จริงเนาะต่อไปเป็น skill นะ skill เนี่ยนะทักษะเรามีอะไรบ้างเคยทำอะไรมาบ้างนะแล้วก็นะพวกกิจกรรมต่างๆ ที่เราเคยทำได้นะเอาใส่ไว้ด้านซ้ายตรงนี้ก็ได้ฮะอย่างเช่น language เนี่ยเราพูดภาษาอะไรได้บ้างเนาะภาษาอังกฤษตรงนี้เนี่ยถ้าใครมีคะแนนสอบควรใส่เป็นสกอร์ไปเลยนะฮะใครพูดภาษาจีนได้ก็ใส่ภาษาจีนได้ลงไปนะต่อไปเป็นตัว software skill นะครับ software skill ก็คือเป็นตัวซอฟต์แวร์ที่เราใช้เป็นเนาะคอมพิวเตอร์ที่เราใช้ได้นะ personality นะจุดแข็งของเราเป็นคนอย่างไรใส่ไว้เผื่อว่า HR จะได้ถามนะฮะแล้วก็เป็นตัว hobbies งานอดิเรกแบบนี้นะแล้วก็อาจจะเป็นแบบไป training ไปอบรมที่ไหนมาเราก็สามารถใส่แล้วก็จัด pattern ได้แบบนี้เหมือนกันนะฮะแต่ว่าอันนี้ครูมา quick look ให้ดูเนาะสำหรับคนที่ไม่มีไอเดียเลยนะในการที่จะแบบว่าโอ้โหเราจะทำยังไงดีเขียนเรซูเม่ไม่เป็นเลยนะก็อย่างที่บอกไปก็คือว่าเวลาที่ ครูสอนเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครูก็อยากจะให้ทุกๆคนเนี่ยเอาตรงนี้ไปใช้ แล้วใครอยากที่จะได้เป็นตัว template เรซูเม่ออนไลน์ตัวนี้เอาไปเขียนนะฮะก็สามารถที่จะคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยว่าอยากจะได้แบบฟอร์มออนไลน์ ครูก็จะส่งแบบฟอร์มออนไลน์ตัวเนี้ยนะฮะที่เป็นตัว Microsoft Word สามารถไปปรับแก้ได้ด้วย สามารถไปใส่รูปได้ สามารถไปเปลี่ยนสีได้นะฮะตรงนี้ครูก็จะให้ไปเลยนะครับแล้วก็ไปใส่ข้อมูลไปนึกข้อมูลตามที่ตัวเองนึกดูเนาะเพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยทุกคนก็ต้องรู้ว่าเวลาที่เราขายของเนี่ยเวลาที่เราไปหางานเหมือนเราไปขายของเนาะ เวลาเราไปขายของเนี่ยสมมุติว่าเราไปขายแบบปกติเนี่ยก็คงจะไม่มีคนซื้อถูกไหมครับแต่ว่าเราจะทำยังไงให้สิ่งที่เราขายเนี่ยมันดูโดดเด่นมันดู outstanding ออกไปตรงนี้เนี่ยมันเป็น challenge ที่ทำให้ทุกๆคนเนี่ยจะต้องมานั่งนึกนะแม้ว่าตอนนี้เราอาจจะยังไม่ได้งานเพราะว่าสถานการณ์ทุกอย่างมันเป็น crisis มากๆเลยแต่ว่าครูขออย่างหนึ่งเลยคืออย่าคิดว่าณตอนนี้นะมันล้มเหลวแล้วเราหยุดนิ่งถ้าคุณคิดว่าตอนนี้เราล้มเหลวแล้วเราหยุดนิ่งเนี่ยนะแล้วคุณหยุดนิ่งเนี่ยทุกอย่างมันจบเลยถูกป่ะมันไปต่อไม่ได้แต่ให้เราคิดว่าณตอนนี้เราต้องเตรียมตัวให้ดีที่สุดพอเราเตรียมตัวให้ดีที่สุดปุ๊บโอกาสมันมาปุ๊บสถานการณ์ทุกอย่างมันฟื้นปุ๊บนะจุดที่ต่ำสุดเนี่ยมันผ่านมาเนี่ยคุณฟังไว้เลยนะว่าสิ่งที่มันเป็นจุดที่ตกต่ำที่สุดในชีวิตของเราอ่ะพอมันมาถึงจุดตกต่ำที่สุดแล้วอ่ะมันจะไม่มีวันตกไปมากกว่านี้ได้แล้วเหวมันลึกแค่นี้มันก็จะอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นน่ะณตอนที่มันตกต่ำที่สุดที่คุณรู้สึกว่ามันทำอะไรไม่ได้ขอให้คุณเตรียมตัวให้พร้อมซะเตรียมเรซูเม่ให้พร้อมเตรียมความสามารถคุณให้พร้อมเตรียม skill ต่างๆให้พร้อมเตรียมทุกอย่างให้พร้อมที่สุดและที่สำคัญที่สุดคือเตรียมใจให้พร้อมพอวันหนึ่งเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นมาเนี่ยพอมันต่ำสุดแล้วเนี่ยมันต้องดึงขึ้นพอมันดึงขึ้นมาปุ๊บเนี่ยนะถ้าคุณเป็นคนที่เตรียมตัวพร้อมเนี่ยทุกอย่างพอมันกลับมาปุ๊บอะทุกอย่างเขาอยากได้แรงงานเขาอยากได้คนเขาอยากได้คนเข้าไปฟื้นฟูเขาอยากได้อะไรก็ตามนู่นนี่นั่นที่มันพังไปเขาอยากได้ความสามารถของเราเนี่ยไปช่วยเหลือในสิ่งที่มันพังไปนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็สามารถที่จะใส่ตรงเนี้ยลงไปได้เลยพอคุณใส่ตรงนี้ลงไปได้คุณคว้าโอกาสตรงนี้ได้นะโอกาสมันก็เป็นของคุณแล้วคุณจะแบบ fly คือคุณจะบินไปแบบสูงกว่าที่เคยเป็นถ้าเกิดคุณเตรียมตัวนะตอนนี้นะครับยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะฮะขอให้จบการไลฟ์ครูก็ขอจบการไลฟ์เท่านี้แล้วก็ใครอยากได้ template ฟรีก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ